ำหน่ายแสดงสินค้าฝีมือโอท็อปอีกด้วยเช่นเดียวกันนะ
นางรำจากฝั่ง ประเทศเพื่อนบ้านก็มีครับ
ที่โดดเด่นนะ
คะ
ประเทศกัมพูชา
คะก็น่าจะเป็นผ้าไหมผ้าไทยแล้วก็ผ้าเบญจสีเสื้อแซวนะคะ
จังหวัดหยังก็คือจังหวัดเสียมเรียบติ
ค่ะ
ที่พวกเรา
เสียมเรียบ
ได้สวมใส่กันนะคะ ใครอยากมี
ค่ะ
สุดยอดมาก
เพิ่มไว้ในตู้นะคะก็
สวยมาก สวยมาก
อุดหนุนได้นะคะ
ค่ะในอำเภอของเราเรามีผ้าไหมที่เขาเรียกว่าย้อมสีธรรมชาติด้วยนะคะไปชมไปดูได้แล้วก็เลือกซื้อติดไม้ติดมือคนละชิ้นสองชิ้นกลับบ้านด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา
ใช่ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ซึ่งวันนี้นะคะเราก็ได้นะคะจัดนะคะนิทรรศการสถานที่ไฟแสงสี
นางรำมาจากประเทศเพื่อนบ้านครับแถวกลางครับ
และก็มีไฮไลท์สำคัญนะคะที่อยู่ด้านหลังของดิฉันนะคะเป็นบอลลูนนะคะ
สบายที่มีสบาย หานางติดกันเลยครับ
วันนี้ยกบอลลูนนะคะมาจาก เมืองศรีสะเกษเลยนะคะ
ลูกศิษย์หลวงปู่สวง
ค่ะท่านที่เดินทางมาไกลนะคะไม่ว่าจะเป็นจากต่างประเทศนะคะประเทศกัมพูชาท่านที่มาจากต่างจังหวัดท่านที่มาจากจังหวัดศรีสะเกษถ้าท่านไม่กลับพรุ่งนี้เที่ยวต่อสถานที่ท่องเที่ยวของเรามีมากมายเกินที่จะบรรยายได้
ค่ะ ค่ะ ใช่เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะตั้งแต่ที่ด่านแรกของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะ
ตรงนี้ต้องซูมครับ ซูมยุมซูมยุม
มณฑปนะคะที่เป็น signature ของอำเภอภูสิงห์มณฑปปราสาทหลวงปู่สวงนะคะวัดไพรพัฒนาตำบลไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ใช่แล้ว ศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ
ที่อยู่ใกล้ๆเราเองนะคะแล้วก็จุดชมวิวผาพญากรูปีตำบลไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
พูดไทยไม่ได้แต่พูดอีสานพูดลาวเว้าลาวได้ปะครับ
อ่างเก็บน้ำห้วยศาลาตำบลโคกตาลอำเภอภูสิงห์ค่ะ
แล้วก็มีน้ำตกห้วยสวายนะคะ
<laughs> แต่เว้าไทยก็บ่ได้ว่าติสิเว้าลาวได้จั่งใด
มีพระพุทธบาทภูสิงห์
ค่ะวัดพระพุทธบาทภูสิงห์นะคะซึ่งเป็นสถานที่ที่
นางรำมาจาก
ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นสถานที่ที่สำคัญของ
พี่น้อง เพื่อนประเทศเพื่อนบ้านครับกลุ่มนี้ครับ
อำเภอภูสิงห์ซึ่งจะตั้งอยู่ที่ตำบลโคกตาล
ที่มีสบายนี่ครับ
ไปไหว้พระขอพรนะคะนำสิ่งดีๆและเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตของเราค่ะ
ใช่แล้วนะคะ ค่ะและนอกจากนี้นะคะเราไม่ใช่มีกิจกรรมแค่ออกบูธแสดงสินค้าเรามีแรลลี่
ใช่ แรลลี่
บรรยากาศในงานพี่น้องคึกคืนคึกคืนคึกคักครับ
รถประจำ รถจักรยานรถจักรยาน
ช่วงรอบพิธีเปิดงานครับ
เราจะไปที่ไหนบ้างนะคะจุดที่หนึ่งมีเป็นแหล่งท่องเที่ยวเหมือนกันนะคะ
นางรำ
วัดตะเคียนราม
วัดตะเคียน
ที่นั่นมีอะไรดีคะ
ตะเคียนรามอยู่ที่ไหน
ก็คือนะคะเราจะได้รับฟังของประวัติหลวงปู่สายนะคะป่าโมกนะคะป่าโมก
หลวงปู่สาย
นะคะแล้วก็เข้าไป
วัดตะเคียนราม
สักการะสรีระนะคะของหลวง
แล้วก็หลวงปู่สวงวัดไพพัฒนา
ปู่สายด้วยนะคะ
โอ้ยบ่ได้ไปดอกผู้ขาก็ได้
ที่วัดตะเคียนราม
ค่ะใช่แล้วนะคะหลังจากนั้นนะคะการแรลลี่นะคะจุดที่สองเป็นแหล่งท่องเที่ยวเช่นเดียวกันขออนุญาตพูดถึงในลักษณะแหล่งท่องเที่ยว
บ่มีรถไปครับ ห่างจากนี้20 กว่าโลเองครับ เคยมาแล้วเที่ยหนึ่งตั้งแต่
วัดลุมพุกอุดมพนารามหรือ
หลายปีแล้วครับ
ค่ะ
ที่เราเรียกกันว่าคำชะโนดอีสานใต้
ชะโนดอีสานใต้นะคะ
คำชะโนดอีสานใต้อันนี้ใกล้ครับ
กราบองค์พระปฐมบรมมหาจักรพรรดิขอพรเสี่ยงดวงโชคลาภ
คำชะโนดอีสานใต้ใกล้อยู่ครับขี่รถผ่านมาครับวางตอนที่เขามางานครับ
กับเจ้าแม่ตะเคียนรามตะเคียนทองสามพี่น้อง
ว่าไกลครับ
ขอพรองค์ปู่ศรีสุทโธและย่าศรีประทุมมา
เขาป้องไหนล่ะครับคนหลายหลายพี่น้อง
เจ้าแม่โสมาศรีวิกานาคเทวีและเก็บภาพประทับใจกับซุ้มประตูโคปุระ
ค่ะ
ลิ้มลองอาหารบ้านๆอันโอชะที่วัดลุมพุกอุดมพนารามค่ะ
วัดลุมพุหรือคำชะโนดอีสานใต้วัดลุมพุ
ใครที่เป็นสายเสี่ยงดวงนะคะแนะนำเลยนะคะแรลลี่รถยนต์คุณห้ามพลาดนะคะอยากจะกระซิบบอกว่านะคะได้ไปเรียบร้อย
โอ้วันนี้มีการแสดงหลายเลยครับพิธีเปิดครับนักแสดง
นะคะเคยไปกราบขอพรมานะคะ
น้องๆนักศึกษามากันหลายครับนี่ครับ
แบบว่าจุกๆเลยนะคะ
ห้ามพลาดครับงานใหญ่มากครับงานใหญ่มาก
สลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเต็มที่เลย
งานอลังการพี่น้อง
ต้องตามรอยแล้วมั้งคะเผื่อโชคดีด้วยนะคะ
ต้องตามรอยนะคะ ปังมากเลยนะคะ
ค่ะ
อย่าพลาดนะคะทุกท่าน
งานอลังการครับ
ถ้าพลาดจะไม่ได้ตัวเด็ดๆนะคะ
จุดที่ 3ค่ะ
แล้วก็ ค่ะวัดรอยพระพุทธบาทภูสิงห์นะคะนมัสการขอพรพระพุทธรอยพระพุทธบาทอันศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลปลอดทุกข์ปลอดโศกประสบแต่สิ่งดีๆรับปีใหม่ปีพุทธศักราช
บรรยากาศในงานครับ รอช่วงรอพิธีเปิดครับ
2568 นะคะซึ่งเป็นรอยเท้าด้านซ้ายลักษณะเรียบนะคะปลายเท้าชี้ไปทางทิศตะวันออกนะคะขนาดที่พบนะคะปรากฏรอยกงจักรอยู่ด้านล่างรอยพระพุทธบาทอย่างชัดเจนค่ะ
ท่านนายอำเภอครับ
และมีอีกหนึ่งจุดนะคะเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลาบริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่ร่วมอนุรักษ์สัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์เช่นเสือลายเมฆหมาจิ้งจอกหมีควาย
ศูนย์แรงงานอำเภอเคลื่อนที่ ที่หยังคือว่าซิมฟรีจั่งซั้น
ค้างคาวหางหนูและค้างคาวยอดกล้วยเล็กสัมผัสความเย็นบริสุทธิ์แห่งธรรมชาติของเทือกเขาพนมดงรักณจุดชมวิวผาตามุม
คือว่าซิมฟรีจั่งซั้น ซิมฟรีแต่ว่าก่อนออกไปสัก 2-3 ขวดว่าติ
และกิจกรรมการเรียนรู้ด้านการอนุรักษ์ณจุดสกัดมังจาชมกาแฟโรบัสต้าสัมผัสกลิ่นหอมอันเป็นเอกลักษณ์ซึ่งเป็นผลผลิตของชุมชนตำบลดงรักและพบกับกูปรีตัวจริง
กูปรีตัวจริงนะคะ
พร้อมประวัติความเป็นมาด้วย
น้ำใบม่อนพะนะน้ำ
เมื่อสักครู่นี้ที่เดินมาก็เป็น
เราจะคืนความสุขให้กับเกษตรกรไทย
ยกมาถึงแล้วเราก็จะต้องไป
ขวดใหญ่สำหรับคนสวย 250
ที่ตามหากูปรีตัวจริงค่ะ
และที่สำคัญยังได้
กินหน่อยเป็นยาระบายครับกินหลายขี้แตกจากพะนะ
ปกติ 350 เราไม่ขาย
วิวหลักล้าน
ใช่ค่ะ
ผืนน้ำอันกว้างใหญ่ของเขื่อนห้วยศาลาบ้าน
ยังไม่พอแถวน้ำอ่อน
อ๋อคือ มีผิวอิหยังบำรุงเส้นผม
โรงงานเรามาเอง
พยาบาลคือสนใจแต่คือว่ามีบำรุงเส้นผม
ไปจุดที่5ค่ะ
บ่มีเส้นผมให้บำรุงเอาล่ะพี่น้องผู้ค้านะ
ป่าถ้ำผึ้งดาวดึงนะคะศูนย์อบรมภาวนาสมาธินานาชาตินะคะ
นี่ครับ สรรพคุณผิวพรรณดีลดริ้วรอยพะนะบำรุงเส้นผมพะนะโอ้ยหมดสิทธิ์ผู้ค้า
ค่ะตำบล
คันบำรุงเส้นผมนี่หมดสิทธิ์แท้
พรนะคะซึ่ง
โอ้ยดอกนี่นะ หมากลำไย
พลาดเลยนะคะ
ส้ม
นะคะก็คือไปสักการะเจ้าแม่กวนอิมที่ริมน้ำอัน
บักนาวไงส้มโอ ส้มโอของดีเมืองศรีสะเกษอีกอย่างหนึ่งนี่พี่น้อง
มากมายนะคะอยากจะบอกว่า
นอกจากทุเรียนแล้วก็มีส้มโอมี ลำไยอันนี้ปลูกอยู่ไสครับนี่
เลยนะคะเมื่อได้ขึ้นบันได
ปลูกอยู่ไสครับปลูกอยู่ไสครับ อ๋อตะเคียนล่างไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับตามสบายครับตามสบาย <laughs> อ๋ออยู่ ตำบลตะเคียนล่ามครับ
เป๊ปซี่ขวดนะ ถ้ารูปนะเอาหนึ่ง
ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของ ตำบลตะเคียนล่ามครับ
นะคะที่เป็น
เอาย่างไปเลยเฮา
ผมไม่กินเหล้าครับผมไม่กินเหล้า
แล้วก็เมตตาบารมีช่วยเหลือผู้ตก
ผาตามุม
ได้
เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลาผาตามุม เพิ่นมาอยู่ห่างจากนี้20 กิโลคือกันครับเลยวัดหลวงปู่สวงไปนี่ครับ นี่แหละที่ว่าเพิ่นเห็น ไอ้กูปีฝูงสุดท้ายอยู่จุดนี้ครับอยู่ ระหว่างไทยครับ กัมพูชานี่ครับอยู่ผาตามุมนี่แหละ ข้อมูลที่ได้มาครับ
อีสานบ้านเรา
ที่มาของคำว่าพญากูปี
เลยนะคะ สวยงาม
เพิ่นพ้ออยู่จุดนี้ครับผาตามุมนี่แหละครับ
เป็นบริเวณที่ พบกูปรีตัวเป็นๆ
จุด ชมวิว
เป็นสัตว์ป่าที่
แต่ว่าบ่ได้ไปแล้วเสียดาย
เป็นจุดที่อากาศเย็นบริสุทธิ์สวยงามมากนะคะ
บ่มีรถไปเที่ยว ต้องหาโอกาสพิเศษมาท่องมาเที่ยวต่างหากครับพี่น้อง โอ้ย คนหลายแฮงพี่น้อง
ซึ่งนะคะผาพญากูปี
เอาย่างลอดไปลัดไปทั่วแล้วเฮา
นะคะก็คือนะคะจุดที่พบกูปีนะคะเป็นจุดที่อากาศเย็นบริสุทธิ์นะคะท่านสามารถไปกับแรลลี่นะคะแล้วก็เก็บภาพที่ระลึก
สวยอยู่แต่ว่าเลี่ยมตานิดนึง แดดมันส่อง
ไป
<laughs> เลี่ยมตา
อีกจุดหนึ่งพลาดไม่ได้เลยนะคะด่านช่องสะงำนะคะอยู่ตรงไหนทำไม
เออ หลายหลายผ้าไหม ผลิตภัณฑ์ทางผ้าไหมก็ได้
ได้เรียกว่าชื่อสงำเนาะบางคนแมนละงำโมแมนนะคะช่องสะงำนะคะเป็นด่านถาวรช่องทางเดียวนะคะของจังหวัดศรีสะเกษที่เป็นทางผ่านสาย
งามคัก งามคักพี่น้อง ครับผม
ถนนสาย 67 ของกัมพูชาไปยังนครวัด
งามแฮงผ้าไหม ท้องถิ่นเพิ่น
นครธมด้วยระยะทางเพียง 135 กิโลเมตร เป็นเส้นทางที่สามารถเดินทางได้สะดวกและไปกลับได้เพียงวันเดียวเลยนะคะ ซึ่งนะคะได้มีการเปิดขยายเวลาเปิด
ครับบรรยากาศภายในงานครับ
ที่
ไม่ได้กินปากบ่
สัญจร
นี่
เอ้ยปากที่ปากเบ็ด
เศรษฐกิจนะคะซึ่งได้ขยายเวลาเปิดที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
โอ้เสียผ้า ไปหาใส่ได้ล่ะแม่ขวด5 บาท <laughs> หายากอยู่ในน้ำขวดละ5 บาทไปอยู่ในเซเว่นมีอยู่ขวดน้อยๆนั่น เสื้อผ้างามงาม อยากได้แต่ว่าเนาะ แต่ผู้ขาซื้อสองตัวแล้วพี่น้องแต่ส่วนมากมันสไตล์ผู้หญิงนะผู้ชายก็สิมีอยู่แหละครับนะ พี่น้องโอ้นั่นของผู้ชายครับ งามงามงาม ใส่เป็นการเป็นงานใส่ เข้าสังคมได้เด้นี่ครับ ใส่ออกการออกงานได้งามถือว่างามเลยครับเรียบร้อยดีไหม ต้องมีเด้ เอาตั้งเศร้าถ่ายคลิปแล้วจังเดี๋ยวจังมาย่างเบิ่งครับ สุดยอดบรรยากาศพี่น้องงาน มาเที่ยวเด้อจากวันที่8ถึงวันที่12ครับพี่น้องอยู่พื้นที่แถวนี้ครับมาเที่ยวครับ วันนี้เป็นวันแรกครับเหลืออีกหลายมือครับ ดนตรี เท่าที่ผมจำได้มืออื่นเป็นคิวของบิ๊กสุรินทร์ครับ บิ๊กสุรินทร์แล้วก็อิหยังอีกล่ะ3 มื้อ 4 มื้อผู้หาจำบ่ได้จำได้แต่มืออื่นบิ๊กสุรินทร์ครับหลังจากสาวน้อยแล้ว ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผมพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีบ๊ายบายปูนปูน